นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องของเกียร์ของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งผู้ขับขี่ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาแล้วเป็นเวลานาน ก็มักจะรู้กันอยู่แล้วว่า รถมอเตอร์ไซค์ที่คุณขับเป็นประจำนั้น เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ระบบเกียร์ประเภทไหน และมีกี่แบบ แต่สำหรับมือใหม่หัดขับแล้วก็ อาจจะไม่เข้าใจว่า รถมอเตอร์ไซค์นั้น หลักๆแล้ว ระบบเกียร์มีกี่ประเภท และความยากง่ายในการขับของแต่ละระบบนั้น มีความยากง่ายแตกต่างกันอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ Car of Know จะพาคุณไปทำความรู้จักกับประเภทของระบบเกียร์ ซึ่งหลักๆแล้ว ระบบเกียร์รถมอเตอร์ไซค์จะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ คือ 1. รถมอเตอร์ไซค์แบบมีคลัตช์ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ประเภทนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์ ซึ่งก้านคลัตช์จะอยู่บริเวณฝั่งซ้าย และเวลาขับขี่จำเป็นต้องกำคลัตช์ให้แน่นก่อนเข้าเกียร์หนึ่ง จากนั้นก็พยายามเลี้ยงคลัตช์บวกกับค่อยๆปล่อยคันเร่งเพื่อทำการออกตัว รถมีคลัตช์อาจจะค่อนข้างยากหน่อยสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าขับเป็นแล้วรับรองว่าคุณจะสนุกเลยทีเดียว โดยวิธีการขับรถมอเตอร์ไซค์แบบมีคลัตช์ในการเข้าเกียร์ โดยเริ่มจากเกียร์หนึ่งตบลงหรืองัดขึ้นเป็นบางยี่ห้อ เกียร์สองงัดขึ้นหรือตบลงเป็นบางยี่ห้อ ซึ่งเกียร์สองอาจจะเข้ายากนิดหน่อย โดยมือใหม่ส่วนมากมักจะเข้าเกียร์ว่างอยู่บ่อยๆ ดังนั้นการเข้าเกียร์สองจะงัดขึ้นโดยจังหวะที่งัดขึ้นเกียร์สองนั้น จะรู้สึกตอนเข้าเกียร์ได้ว่าผ่านเกียร์ว่างมาแล้ว จะเข้าในเกียร์สอง จากนั้นก็งัดขึ้นไปเรื่อยๆ จนเกียร์สุดท้าย 2. รถมอเตอร์ไซค์แบบไม่มีคลัตช์ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทดังนี้ 2.1 ประเภทคลัตช์เปียก ประเภทที่ 1 จะง่ายขึ้นมาอีกเป็น step หนึ่ง โดยจะออกแนวแนวกึ่ง manual กึ่ง ออโต้ คือเวลาเข้าเกียร์เราไม่ต้องมากังวลในส่วนเรื่องของการกำคลัตช์ เมื่อต้องการให้รถออกตัวแค่ตบเกียร์ลง ก็เป็นอันว่าเข้าเกียร์หนึ่งรถก็เคลื่อนได้แล้ว พอจะเข้าเกียร์สองไปจนเกียร์สุดท้าย ก็ตบเกียร์ลงเรื่อยๆ แต่พอจะต้องการลดเกียร์ลงมาเพื่อชะลอรถ ใช้ส้นเท้าตบเกียร์ที่อยู่ด้านหลังลงเรื่อยๆ พอคุณต้องการจะเข้าเกียร์ว่าง ก็ให้ใช้ส้นเท้าให้เหยียบลงมาสุดเท่านั้นเอง 2.2 รถมอเตอร์ไซค์ประเภทออโต้ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ประเภทนี้ขับได้ง่ายมาก เพราะไม่ต้องกำคลัตช์หรือเข้าเกียร์ แค่บิดคันเร่ง รถก็เคลื่อนที่ได้แล้ว รถมอเตอร์ไซค์ประเภทนี้จะผลิตออกมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ เพราะง่ายต่อการขับขี่ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์พูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่